ครับวันนี้ก็มาพูดกันด้วยความรวดเร็วนะครับ วันนี้ก็อย่างที่ดูในคลิปตัวอย่างนะครับ ผมจะมา เอ่อเรียกว่ามาแบ่งปันความเจ็บปวดนะครับ ก็คือผมซื้อ เอ่อ ND filter มานะครับสองครั้งใน ขนาดใกล้เคียงกันก็คือพวก สิบหก สามสอง แปด อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า สองตัวเนี้ยมันจะต่างกันก็คือแบบอันนี้ครับจะเป็นอันเล็กก็คือสวมทับ ขอโทษครับ อันเล็กจะเป็นแบบ เสียบเปลี่ยนนะครับ ส่วนอันใหญ่จะเป็นแบบสวมทับ ก็คือถ้าเกิดเรามาเทียบขนาด กันดูจะๆนะครับ อันนี้เบอร์แปดทั้งคู่เนาะ เบอร์แปดนี้ไม่ใช่ขนาดนะ เบอร์แปดคือความเข้มนะครับ ก็คือจะเห็นไหมว่าไอตัว ตัวแบบสอบสับเปลี่ยนอ่ะ มันจะมีขนาดเล็กกว่าแบบสวมทับนะครับ ก็คือ เราสามารถเอาตัว ND filter เนี่ย แบบสวมทับมาสวมใส่หน้าเลนส์ได้เลยของตัว Action นะ สี่หรือ ห้า แต่ของ อันแบบเล็กนี้นะครับ ตัวแบบเล็กเนี่ยก็คือเราต้องถอดเปลี่ยนก่อนในเองโอ้ยกลัวหล่นจังเลยเนี่ย ก็คือต้องถอดตัวนี้แล้วก็อันนี้ไปใส่อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็คือผมจะ พูดนิดหน่อยละกัน ND filter มีไว้ทำไม ND filter มีไว้เพื่อรักษากฎ shutter speed หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ อย่างเช่นถ้าเราถ่ายที่ สามสิบ พี shutter speed ก็ควรจะ หกสิบ แล้วถ่าย ยี่สิบสี่ พี ถ้าเป็นไปได้ shutter speed ก็ควรจะ สี่สิบแปด นะครับ เพื่อแต่ว่ามันไม่มีก็เป็น ห้าสิบ ไป ถามว่าทำอย่างนั้นไปทำไมเพื่อเอาเพื่อเอา MotionBlur ครับ MotionBlur แบบนี้นะครับ ก็คือสิ่งที่ใกล้เคียงกับตามนุษย์เห็นมากที่สุด นั่นก็คือเหตุผลที่เราจำเป็นต้องมี ND filter นะครับ โอเค เข้าเรื่องกันได้ก็คือจากที่เห็นในคลิปนะครับ ND filter แบบสวมทับ จะค่อนข้างภาพจะมีความแบบว่า มี ที่เป็นสีลุ้งแปลกๆอะครับ อยู่ตามขอบตามมุมสังเกตอยู่ตรงมุมขวานะ มันจะมีแบบเป็นลุ้งๆนะครับ มันแปลกๆ ส่วนแบบสวมทับผมดูแล้วจะไม่มีหรือมีแต่ผมมองไม่เห็นนะ ซึ่ง สรุปเร็วๆเลยก็คือถ้าเน้นเรื่องคุณภาพผมอยากให้ใช้แบบถอดเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเน้นความสะดวกรวดเร็วใช้ แบบสวมทับ แต่ มันก็มีข้อดีข้อเสียอย่างอื่นด้วยนะครับ แบบสวมทับก็คือมันมันปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเราสามารถสวมทับกับตัวหน้าเลนส์เดิมได้เลย แต่แบบไอ้ถอดเปลี่ยนนะครับ สังเกตไหมครับ เวลาเราหมุนออกเนี่ย เวลาเราหมุนออกใช่ไหมครับ มันเสียเวลาละหนึ่งสองก็คือไงรู้ไหมครับ เวลาเราถอดออกมาครับ เราจะเห็นตัวไอ้เลนส์นะครับ ไอ้ตัวที่เป็นแก้วเป็นกระจกเนื้อเลนส์จางๆเลยครับ แล้วไอ้ตรงนี้มันก็เป็นโลหะนะ เวลาเราเปลี่ยนนะครับ เราต้องมีความแบบว่าเล็งแล้วก็ระวังมือมากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ เช่นไอ้ตัวโลหะไปถูกับเนื้อหน้าเลนส์หน้าชิ้นเลนส์เป็นรอยอะครับ ถ้าเป็นรอยขึ้นมานี่คือหนังเศร้าเลยนะ ก็เลยไม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น มันคือมันมีความเสี่ยงนะครับผม ก็ให้ทุกคนลองไปตัดสินใจดูนะว่าจะเอาแบบไหน เอาแบบสะดวก แต่ว่าภาพอาจจะมีรอยนิดหน่อยๆนะครับ สองก็คือแบบลำบากแต่ว่าคุณภาพดี อันนี้คือผมใช้ของ Third Party นะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าของ DJI มันจะเป็นปัญหาแบบผมไหม แต่อันนี้ผมใช้ของเอ่อ k&f นะครับ ผมพูดชื่อเลยแล้วกันนะ แต่ว่ามันมีทั้งอันดีและอันไม่ดี ก็ลองไปพิจารณาดู ผมอาจจะโชคร้ายจับได้อันไม่ดีก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าทุกอันมันจะมีตำหนิอย่างนี้หรอก แต่ผมไอตัวแบบสวมทับอะสามอันอะมีสี่อันอะมีสามอันที่มันเป็นหนักๆเลย แล้วก็มีน่าจะเบอร์สิบหกมั้งที่เป็นบ๊อบน้อยหน่อยแต่ก็เป็นอยู่ดีนะครับผม โอเค คลิปนี้มีแค่นี้แหละ ไปด้วยความเร็วๆมาด้วยความเร็วๆ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม